มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงอร่อยจานเด็ดกับอร่อยดี สนับสนุนโดยหัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต อร่อยจานเด็ดกับอร่อยดีครับวันนี้เฮียซงเล่งหงครับอยู่ที่สุขุมวิทซอยสิบหกครับมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งครับที่หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีบอกว่าเขาใช้หัวกะทิอันนี้ปรุงเมนูขายดิบขายดีมากครับชื่อว่าร้านบาลีลาวครับแหม่จะมีเมนูเด็ดอะไรผมว่าอย่ารอช้าตามเฮียซงเล่งหงกับหัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีเข้าไปค้นหาความอร่อยที่ร้านแห่งนี้กันครับ
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
วิธีปรุงเมนูแกงเนื้อย่างใบชะพูของร้านบาลีลาวเริ่มจากการนำเนื้อย่างไปย่างบนกระทะกับเนยจนหอมได้ที่จากนั้นนำมาสไลด์เป็นชิ้นพอดีคำแล้วพักไว้มาที่วิธีการปรุงแกงบ้างครับเริ่มจากเทกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีลงเคี่ยวในหม้อตามด้วยพริกแกงสมุนไพรไทยกระชายใบชะพูพริกชี้ฟ้าจากนั้นปรุงด้วยน้ำตาลน้ำปลาเคี่ยวจนเข้ากันปิดท้ายด้วยใส่เนื้อย่างลงไปครับเพียงเท่านี้เมนูแกงเนื้อย่างใบชะพูของร้านบาลีลาวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
กับก๊วนชวนเที่ยว เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
อร่อยจานเด็ดขนาดนี้ครับกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีขอมอบผลิตภัณฑ์และใบประกาศนียบัตรรับประกันความอร่อยไว้ให้กับทางร้านนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวสนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่าห้าสิบปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้เฮียซงเล่งหงก็จะมาแนะนำร้านอาหารอีกร้านหนึ่งครับซึ่งมีความอร่อยอร่อยเช่นเคยครับวันนี้ก็เลยส่งน้องปิก๊วนชวนเที่ยวครับไปอร่อยอร่อยที่ร้านที่ชื่อว่าบ้านดินเผาครับแม่ที่ร้านแห่งนี้เปิดมายาวนานนะครับอาหารไทยอร่อยเลิศผมว่าไปชมความสนุกสนานในการรับประทานสไตล์ก๊วนชวนหิวของน้องปิก๊วนชวนเที่ยวกันครับ
ช่วงก๊วนชวนหิววันนี้ครับ ผมปีก๊วนชวนเที่ยวนั่งอยู่ที่ร้านบ้านดินเผาถนนศรีวราครับ ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยสูตรต้นตำรับครับที่เฮียซงเล่งหงแนะนำมานะครับว่าคนชอบกินอย่างเราเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ร้านแห่งนี้เนี่ยมีดีในเรื่องของการตกแต่งและก็รสชาติอาหาร เมนูเด็ด ๆ ของทางร้านที่คุณผู้ชมมาแล้วต้องสั่งครับอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ แล้วก็จะบรรยายให้คุณผู้ชมฟังว่ามีความอร่อยขนาดไหนครับ เริ่มกันที่อาหารแบบเรียกน้ำย่อยแบบเบาๆนะครับ ก็จะเป็นไก่ทอดครีมมะนาวนะครับ โอ้โห จะมีรสชาติยังไงคุณผู้ชมทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนิดนึงนะเด็ดแน่นอน
บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับกวน
ตัวซอสครีมมะนาวเขาเนี่ย มันจะมีเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับทานคู่กับไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบๆคู่กับตัวซอสครีมมะนาวเนี่ย เรียกได้ว่าทานลื่นครับเด็กๆชอบแน่นอนนะครับเมนูนี้เด็ดมากนะครับ มาถึงเมนูที่สองนะครับ สตอผัดกะปิกุ้งนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าเมนูนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องสั่งนะครับถ้ามาแล้วเนี่ยเพราะผมเห็นสั่งทานกันทุกโต๊ะเลยบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นเมนูอาหารไทยสูตรต้นตำรับจริงๆนะครับบรรยากาศร้านก็สวยนะครับมาทานได้นะครับนี่ ผมจะลองทานก่อนนะครับ อืม ก่อนอื่นเลยผมทานเข้าไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมกะปิตุ๋ยๆนิดนึงอ่ะผมว่ามันหอมดีนะตัวกะปิเอาไปผัดกับสตอเนี่ยทานคู่กันแล้วมันเข้ากันไม่ได้เป็นอย่างดีครับเคี้ยวกรอบๆตัวสตอแล้วก็มีความหวานสดของกุ้งเนี่ยเคี้ยวเข้าไปแล้วมันแบบ ลื่นไหลแล้วก็กลมกล่อมมากครับคุณผู้ชม มาแล้วห้ามพลาดจริงๆครับจานนี้โอ้โหเด็ดมากอ่ะคุณผู้ชมครับมาถึงอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูอาหารไทยที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่ออีกหนึ่งเมนูของร้านนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแกงคั่วหอยขมนะครับนี่
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย
จานนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าทานคู่กับข้าวสวยร้อนเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับเพราะว่าหอยขมเขาเนี่ยมีความสดแล้วก็เขาทำมาได้แบบพอดีครับกลมกล่อมครับเวลาเคี้ยวเนี่ยกรุบกรุบกรุบทานเข้าไปแล้วก็มีความหวานมันของกะทิเนี่ยที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยเข้าคู่กันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วมันก็จะมีเหมือนกับเป็นใบชะพูทานแบบเป็นเมนูสุขภาพ เรียกได้ว่าจานนี้เนี่ยเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชม ผมนี่แบบว่าตอนนี้ กระเพาะแบบว่าทำงานหนักละเดี๋ยวผมต้องขอตัวคุณผู้ชมครับไปทานเมนูทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเอาให้เรียบเลยคุณผู้ชมเอาให้คุณผู้ชมและเฮียซงเล่งหงเนี่ยอิจฉาผมแน่ๆครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับคุณผู้ชมอร่อยจริงๆเลย เด็ดมากอืม
มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
อร่อยมากๆครับกับร้านอาหารไทยสูตรต้นตำรับที่ร้านบ้านดินเผาแห่งนี้ครับท่านผู้ชมชมแล้วก็อย่าลืมตามผมมาทานให้ได้นะครับร้านบ้านดินเผาแห่งนี้เนี่ยเขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนและอย่าลืมสั่งให้ครบทั้งสามเมนูที่ทรงเล่งหงแนะนำนะครับ
และวันนี้ครับเวลาดีๆของก๊วนชวนเที่ยวก็หมดลงแล้วครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับแต่ก่อนลาไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับท่านสามารถหาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยเช่นกันครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเองนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิทหกสิบสองครับเราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งครับราคามหัศจรรย์จากเจ็ดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรไปได้ครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า เมนูนี้เป็นเมนูอร่อยเด็ดของร้านเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเฮียซงเล่งหงกับก๊วนชวนเที่ยวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว